ปัญหายาเสพติดอยู่ในบ้านเฮานี่ พี่น้องคิดว่าจะแก้ได้บ่
แก้บ่ค่อยได้ดอก แต่ตะกี้จับเข้าไป คือยังจับเข้าไปแล้วมันคือได้ออกมาไว โอ้ย ข่อยมันระดับใด มันว่าสินะ มันว่าจั่งซี้ได้ยังนี่ ว่าฟังแต่เขาว่าระดับใดนี่ ผมสิไปเฮ็ดหยังเขาได้
มื้อนั้นคือจะมาหยังคือหาเรื่องให้เขา
ข่อยบ่หาเรื่องอ้ายเพิ่น อ้ายเพิ่นหาเรื่องข่อย มาเคลียร์ให้มื้อนี้มันแล้วไปเลยไป
เฮ้ย อย่า ช่วย ไปหยังมา เฮ้ย เฮ้ย มา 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 มา
เกี่ยวกับเหล้า พวกกินเหล้าเมานี่ก็อาละวาดดี โวเวโวเว กลางคืนดึกๆ ดื่นๆ ก็ โอ้ บ่ต้องเว้าเลย มันสิขี่ชนผู้เฒ่าย่างนำทางพู้นแหล้ว ขี่ออกจากหน้าวัดนี่ ไปหน้าสายบ้านผู้ใหญ่บ้านนี่ ผมตามผมฟังอยู่นี่ ผมว่าฮอดสามแยกขยะ มันเสียงยังดังอยู่ โอ้ย สุดยอดเลย